ส่วนผสมของตัวแป้งของเค้กไข่ไต้หวันนะคะ ก็ส่วนผสมต่างๆเราก็จะมีในสูตรแล้ว อันนี้คือวิธีทำน้ำมัน น้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ เราเอาไป แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาตีตัวนี้ ตอนที่เราผสมแป้งครั้งแรกอะค่ะ ส่วนที่หนึ่งอะเราก็ต้องอุ่นเตา วอร์มเตาก่อน ก็คือวอร์มเตาไป หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ยี่สิบ นาทีนะคะ ตัวเมอแรงหรือตัวไข่ขาวนะคะ เราก็เอาสองส่วนนี้มาผสมกันนะคะ ทยอยใส่ตัวเมอแรงสักสามครั้งนะคะ เทให้มันไหล เบามือนะคะ การตัดนะคะ เราก็กะชิ้นเท่าๆกัน แล้วก็มีดนี่มันก็ลนไฟมาแล้วนะคะ มันก็จะตัดง่ายมากขึ้นเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขนมเราก็จะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ แล้วแต่จะขนาดจะตัดเป็นขนาดไหน ตามใจชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนตาประทับร้อนนะคะ ดึง